จ้าเอเพื่อนๆจ๋าสิบ วันนะคะ เต็มอิ่มกับเมืองกิมจิค่ะ โอซาก้าแล้วก็กรุงโตเกียวนะ ประเทศญี่ปุ่นเนาะตอนนี้ก็ได้เวลากลับสู่เมืองมะละกอส้มตำบ้านเราค่ะ เย้คิดถึงอาหารไทยมากเลยค่ะ ตอนนี้เราก็รอที่จะขึ้นเครื่องนะคะ แต่จะบอกว่าการเดินทางค่อนข้างที่จะกระชั้นชิดค่ะ เพราะว่าเราต้องต้องอาเดินทางไปที่สนามบินสุวรรณภูมิ เพื่อเปลี่ยนเครื่องจากแอร์เอเชียเป็น Bangkok Air ค่ะ เพื่อที่จะเดินทางไปยังเกาะสมุยค่ะ จะบอกว่าพอเราเดินทางมาถึงเนี่ยก็คือมืดค่ำแล้วค่ะ แล้วก็โชคดีตรงที่ว่าเราได้ทำการจองรถจากทางโรงแรมให้มารับเนาะ วันนี้เราก็เลยเลือกทานอาหารมื้อค่ำค่ะ มื้อเย็นเนาะที่โรงแรมไปในตัวค่ะ แล้วก็วันถัดมานะคะ เช้าวันรุ่งขึ้นก็ได้มีโอกาสพาเพื่อนๆเดินชมรอบๆโรงแรมเนาะ ถือโอกาสตอนที่เดินมาทานอาหารเช้าด้วยนี่ค่ะ นิวคือหน้าสด <laughs> สดมากๆค่ะ และนี่ก็คือบรรยากาศช่วงที่เดินไปที่จุดที่มีอาหารเช้านะคะ นิวก็จัดเลยค่ะต้มยำค่ะ ต้มยำก๋วยเตี๋ยวเนาะก๋วยเตี๋ยวต้มยำ แล้วก็หมูปิ้งข้าวเหนียวเนาะเขามีให้นี่ค่ะ ติดสระว่ายน้ำเลยจะบอกว่าโรงแรมนี้นะคะสระว่ายน้ำเขาค่อนข้างที่จะอลังการมากเลยค่ะ แล้วก็จัดโซนเป็นสัดส่วนสำหรับเด็กสำหรับผู้ใหญ่เนาะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีกิจกรรมนะคะสำหรับผู้ใหญ่ตามตรงสนามหญ้าหน้าหาดเนาะเพื่อที่จะแบบอยากจะฝึกโยคะ ฝึกมวย ส่วนเด็กก็จะตีปิงปอง ตีแบดคือแบบมีทุกอย่างค่ะ มีทุกอย่างให้แบบว่าอำนวยความสะดวกนิวมีความรู้สึกว่าโรงแรมนี้นะคะจะเน้นไปในทางของอาครอบครัวเป็นสัดส่วนใหญ่เนาะนี่ค่ะ ก็ถือโอกาสให้คุณซีเจเก็บภาพนะคะ ชิวๆค่ะ นิวก็นั่งเนาะนั่งรับแสงแดด รับบรรยากาศช่วงเช้าค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็พาเด็กๆมานวดกันค่ะ เพราะว่าอยู่ที่ตอนอยู่ที่ญี่ปุ่นเนาะค่อนข้างที่จะเดินเยอะค่ะ เมื่อยขาก็พากันมานวดเนาะแล้วก็ตบท้ายนะคะ ทานไอศครีมกันที่ร้านสเวนเซ่นค่ะ แซ่บๆไปเลยค่ะวันนี้ ชิลๆมากๆเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า